ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวมือถือปุ่มกดกันนะเพื่อนๆจะเป็นBeyond 912 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีแบบล็อกซิมแล้วก็ไม่ล็อกซิมด้วยนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นพวกราคา 590 บาทที่เราเห็นเขาขายทาง lazada เนี่ยอาจจะเป็นพวกล็อกซิมก็ได้ แต่เครื่องที่พี่เอามา test วันนี้จะไม่ล็อกซิมนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเขาปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องพวกนี้ราคาอาจจะสูงกว่านะครับ อาจจะอยู่ราคาประมาณสัก 790 บาท หรือว่า 890 บาทประมาณนี้เนาะ ถ้าเผื่อว่าใครต้องการใช้แบบล็อกซิมนะฮะ ต้องการใช้ซิม dtac ก็อาจจะซื้อพวกล็อกซิมก็ได้ 590 บาท แต่พี่อยากคิดว่า เราซื้อเป็นพวกแบบปลดล็อกไปเลยดีกว่า เพื่อนๆสามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับ นี่คือ Beyond 912 เพื่อนๆ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ 3G ทุกระบบนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะ ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าปุ่มมันใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม ปุ่มใหญ่มากๆนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีพลาสติกติดไว้บนหน้าจอนะเพื่อนนะ แจ้งคุณสมบัติของเจ้าตัว Beyond 912 ตัวนี้นะฮะสามารถใส่ได้แค่ซิมเดียวนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปนะครับ สามารถฟังวิทยุได้นะครับ รองรับ 3G แล้วก็จะมีไฟฉายประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันนะฮะ มีอะไรมาให้เราบ้าง อย่างแรกที่เจอก็จะเป็นสายชาร์จนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็เป็นพอร์ตไมโคร USB แหละเพื่อน เพราะว่าปุ่มกดส่วนใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> จะเป็นพอร์ตนี้ทั้งหมดนะ จะไม่มีพวกไทซงไทซีอะไรแบบนั้นนะฮะ แล้วนี่ก็คือสายชาร์จเพื่อนๆ เป็นพอร์ตไมโคร USB นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีแค่สายชาร์จอย่างเดียวเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน ภาษาไทยนะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็เป็นบัตรรับประกันสินค้า ตัวนี้ลูกค้าเก็บเอาไว้นะครับ มีมาภายในกล่องเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์กันหน่อยเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าตัวเครื่องมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะ <laughs> เห็นไหมหนานะครับ แต่มันก็ให้ความรู้สึกว่าเวลาจับเนี่ยคือมันกระชับมือดีอะแน่นๆมือดีนะครับ การดีไซน์ของด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้องทั้งหมด4ตัวนะเพื่อนนะ อันแหละ <laughs> หยอกหยอกกล้องมีตัวเดียวนี่นะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องนะ แล้วก็จะเป็นแฟลช LED นะครับ 2อันด้านบนเนี่ยมันจะเป็นลำโพงนะฮะเพื่อนๆนะ มันก็จะดีไซน์เป็นคล้ายๆกับพวกกล้อง4ตัวประมาณนี้แล้วนะ กิ๊บเก๋ยูเรกาก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตด้านล่างกันนะครับ ซ้ายมือสุดเลยตรงนี้เป็นไมค์เพื่อนๆนะ ตามมาด้วยช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ แล้วก็เป็นที่เสียบสายชาร์จดีประมาณนี้ ด้านบนไม่มีอะไรนะฮะเพื่อนนะ ด้านข้างก็ไม่มีนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยเพื่อนนะ ตัวเครื่องนะครับ ฝั่งที่จะแกะได้คือฝั่งขวาตัวนี้มันจะมีร่องตรงนี้ของมันอยู่ ที่ให้เราเอาเล็บ แกะเข้าไปปึ๊บนะฮะอย่างเงี้ย ปึ๊บนี่นะฮะ อ่ะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไปว่านี่คือลำโพงเพื่อนๆมันไม่ใช่กล้องนะฮะแบตเตอรี่นี่นะครับขนาดเท่าไหร่เนี่ย 1,400 มิลลิแอมป์นะเพื่อนนะมือถือปุ่มกดมันก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ มาดูที่ช่องใส่ซิมการ์ดกันบ้างนะครับช่องใส่ซิมการ์ดตัวนี้จะเป็นซิมใหญ่นะเพื่อนๆนะมันจะไม่ใช่พวกซิมนาโนหรือว่าไมโครอะไรทั้งสิ้นส่วนตรงนี้เป็นช่องใส่ memory card นะครับจะไม่ใช่ช่องใส่ซิมการ์ดนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าหลงไปเสียบเข้าไปนะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ซิมการ์ดกันลองดูเพื่อนๆซิมที่พี่อยากจะเอามา test เนี่ยจะเป็นซิม AIS นะฮะ test ให้เพื่อนๆรู้ว่ามันไม่ได้ล็อกเครือข่ายนะนี่ บล็อกใหญ่คือบล็อกนี้นะเพื่อนนะ ปึ๊บ เอาบล็อกใหญ่ แล้วเราก็แกะเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับนี่ปลดล็อกของมันนะ จะเผลอไปดันมั่วแล้ว <laughs> แล้วก็วางลงไปถ้าเราใส่ถูกนะฮะมันจะพอดีร่องแบบนี้เลยตรงเหลี่ยมมุมมันแบบนี้เราก็กดตัวนี้วางแล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับคือล็อกซิมเสร็จแล้วเราเอา แบตมาใส่เครื่องได้เลยปึ๊บเราก็ปิดฝาหลังไปนะครับ เสร็จแล้วเราลอกออกได้เลยเพื่อนๆ ปึ้งต้องบอกว่าหน้าจอใหญ่มากเพื่อนๆเดี๋ยวเปิดเครื่องดูก่อน มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Beyond 912 นะเพื่อนๆนะชื่อรุ่นของเขา ตัวเครื่องเนี่ยมีประกันศูนย์1 ปีนะเพื่อนๆนะ ไอ้พวกโนเกียก๊อปแบบ300 400อะไรอย่าไปใช้เลยเพื่อนๆนะพี่ใหญ่เป็นคนขายนี่รู้ดีว่ามันไม่ได้มีความทนทานอะไรเลยซื้อแบบนี้ใช้ยังจะโอเคมากกว่านะครับ ปุ่มกดอุ้ยมีเสียงตึ้งๆด้วย <laughs> มันหนวกหูเดี๋ยวเรามาปิดเสียงตรงนี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะ เข้ามาที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับปกติแล้วเรากดตัวเลือกตัวนี้นะฮะฝั่งซ้ายมือเนาะแล้วเราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับจะกดตรงกลางก็ได้หรือว่ากดตกลงก็ได้นะ2ปุ่มนี้เป็นการตกลงได้ทั้งคู่เลยเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็มา การแจ้งเตือนอื่นๆนะครับ เสียงปุ่มตัวนี้นะครับ เราเอาเป็นแบบเงียบแล้วกันนะ กดตกลงไปเพื่อนๆเงียบแล้ว <laughs> ต้องแบบนี้สิเมื่อกี้อะไรไม่รู้เสียงดังมากไหนๆก็เข้ามาแล้วเรามาดูกันที่ เสียงริงโทนกันหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยวปรับระดับความดังดูก่อนความดังระดับ8เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาเลือกเสียงกันหน่อยเพื่อนๆ กดตกลงเอาแบบคงที่หรือว่าจะเอาเป็นแบบเพิ่มเติมก็ได้เนาะเดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นแบบคงที่ก่อนอันนี้มันเสียงเนาะ ก็ถือว่าดังนะเพื่อนนะปุ่มกดตัวนี้นะ Beyond เนี่ย ก็ถ้าเผื่อว่าใครอยากได้เป็นเสียงเพลงอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องใส่พวก Memory Card อะไรเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะ แต่เสียงเนี่ยถือว่าดังเลยนะลำโพงดังดีมากๆนะครับ เอาเป็นตัวนี้ละกันเนาะ แล้วก็ปรับความดังเราสามารถปรับกว่านี้ได้อีกนะเพิ่มมาอีก1ระดับตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็น9นะระดับ9เราก็กดเสร็จสิ้นไปเลย ปึ๊บนี่ อันนี้คือโปรไฟล์แบบปกติถ้าใครจะเอาแบบเงียบแบบประชุมอะไรก็เข้าไปตั้งค่าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูกันที่ฟังก์ชันอื่นๆมีอะไรกันมาให้เราใช้งานบ้างอันนี้จะเป็นหมวดรายชื่อเนาะเราก็จะมีบันทึกการโทรเข้าโทรออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนู setting ต่างๆก็จะมี การแสดงผลเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาเป็นแบบว่าสีจ้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้มองเห็นไหม เราก็จะมีเกี่ยวกับไฟพื้นหลังปุ่มกดเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอากี่วินะครับหรือว่าจะเอาเป็นแบบตามใจตัวเองก็ได้หมดกลางคืนแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันไปที่พี่ใหญ่เลือกเป็นสัก20วิแล้วกันนะ ล็อกปุ่มกดต้องการหรือเปล่า15วิล็อกอัตโนมัติอะไรแบบนี้ก็สามารถเลือกได้เนาะ เวลาไฟปุ่มกด on ในนี้เลือกแล้วแล้วก็จะมี wallpaper นะครับมีเป็นแบบเคลื่อนไหวด้วย รูปภาพเพิ่มเติมตรงนี้ก็เราเอามาใส่ได้นะเพื่อนๆนะต้องใส่ memory card ละกัน อันนี้ wallpaper นะครับมีให้เลือก นี่ ลายสวยๆเยอะเลย พี่เอาเป็นในตัวนี้แล้วกัน อันนี้สวยกว่า เลือกไปนะครับ แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับก็จะใส่รหัสพินหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ ตั้งค่าล็อกซิมอะไรแบบนี้นะครับ ตั้งค่าการโทรโอนสายรอสายอะไรแบบนี้ได้การเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆการ setting เนาะแล้วก็จะมีอีเมลนะครับเมนูข้อความ ตรงนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆนะ โอเคเราพิมพ์มาที่ google.com เรียบร้อยแล้ว กดตกลงไปนะฮะดูซิว่ามันเล่นเน็ตได้เปล่า เฮ้ยเล่นได้นะเพื่อนๆนะ เล่นอินเทอร์เน็ตจากซิมได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นการเล่นผ่านเบราว์เซอร์นะครับมันจะยังไงอ่ะมันไม่ใช่แอปอะเพื่อนๆมันเป็นการเล่นผ่านเบราว์เซอร์เนาะเราก็เดี๋ยวมาลอง test ดูแล้วกัน เราค้นคำว่าปอมไปนะครับ กดเลื่อนออกมาค้นหาลองดูซิ คือมันอาจจะงงๆนิดหน่อยนะเพื่อนนะเฮ้ยแต่ว่ามันเล่นเน็ตได้นะ เห็นป่ะ แต่ว่ามันความเร็วอะไรแบบเนี้ยคือมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเร็ววิ่งว้างปึ้งป้างอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าความเร็ว 3G เนาะแล้วก็เป็นมือถือปุ่มกดด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความรวดเร็วอะไรมากนี่เห็นไหม พี่บูนะฮะแต่ว่าตัวจริงนี่คือตายไปแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตนี่คือมันเล่นได้เพื่อนแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานะตามราคาตามรุ่นของมันก็ว่าไปเพราะว่ามือถือปุ่มกดเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อมาเพื่อเล่นเน็ตอยู่แล้วเพื่อนๆนะโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นกล้องถ่ายรูปเพื่อนๆนะ อันนี้ถ่ายได้นะ เดี๋ยวมาลอง test ดูหน่อย <laughs> โอ้โห ดูสิเนี่ย มันจะถ่ายชัดแล้ววะเนี่ย หนึ่ง สอง นะ เรื่องของความละเอียดนี่คือมันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากเพื่อนๆนะ นี่คือตุ๊กตาที่เบถ่ายไว้เมื่อกี้เนาะ เอาเป็นว่าถ้าคือถ่ายคนนี่คือคนอาจจะเป็นผีได้เพื่อนๆนี่นะฮะถ่ายรูปได้นะ ไม่มีกล้องหน้านะเพื่อนๆนะ ไม่มีกล้องหน้านะครับ แล้วก็สามารถเฮ้ยอะไรเนี่ย มีหมวดต่างๆให้เราเลือกใช้งานด้วยหมวด DC หมวด DV อะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการเลือกเปิดแฟลชได้อีกต่างหากนี่มีปรับขนาดได้นะครับ ความละเอียด มีหมวดกลางคืนนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความสว่างนะเพื่อนนะ จะเอาสว่างมากสว่างน้อยนะ หมวด setting ของการถ่ายรูปนี่คือมีได้เฉยนะ อันนี้ความคมชัดเนาะ อันนี้เป็นการชดเชยแสงนะครับ โอ้ มีหมวดหมู่การปรับของกล้องด้วย รายกาดรายกาด โอเค นี่คือหมวดหมู่ของกล้องนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้นะ ลองดูซิ ลองดูซิ บันทึกนะ เดี๋ยวพี่จะลองดูก่อน นะ record ไปเรียบร้อยละเพื่อนๆนะ record ไปละ เดี๋ยวพี่ใหญ่รอสักครู่หนึ่งเพื่อนๆกำลัง test อยู่ เรียบร้อยแล้วพี่ใหญ่ถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองเล่นกัน
นะ record ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนนะ record ไปละ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ใหญ่รอสักครู่หนึ่งเพื่อนกำลัง test อยู่
เอาเป็นว่ามันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เพื่อนเสียงลำโพงก็ถือว่าดังอยู่นะ ลูกเล่นของเขาเจ้าตัว Beyond 912 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ การแจ้งเตือนต่างๆเนาะ แล้วก็สามารถเล่นวิดีโอได้นะ ตอนนี้ก็เราสามารถเอาพวกไฟล์ ยังไงพวกไฟล์วิดีโอที่มากับเมมอะไรแบบนี้สามารถเปิดได้ แล้วก็จะมีเพลงนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่การ์ดนะครับเพื่อนๆนะ ใส่การ์ด แต่ว่าพี่ลอง test ดูก็เสียงไปค่อนข้างดังเหมือนกัน มีปฏิทิน มีไฟฉายนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็สามารถเลือกเปิดได้นะครับ นี่ไง ไฟฉาย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สว่างมากหรอกเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อน แล้วก็จะมี e-book นะครับ แล้วการจัดการไฟล์นะครับ หรือว่ารายชื่อไฟล์นั่นเอง อันนี้วิทยุ FM นะครับ ลองเปิดดูดิ กำลังค้นหาสถานีนะเพื่อนนะ อันนี้ไม่ได้เสียบหูฟังนะ ว่าจะฟังได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองให้มันค้นหาเสร็จก่อนแล้วกันเพื่อนๆอ๋อ
ดำเนินการกลั่นแกล้งใครเป็นพิเศษ
อันนี้คือดีนะเพื่อนนะไม่ต้องเสียบหูฟังนะฮะ
แต่บังเอิญของคุณ ธนาธรอยู่ในสื่อในกระแสความสนใจ
คือส่วนมากแล้วจะต้องเสียบหูฟังเป็นเสาอากาศอะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องเสียบหูฟังเลย
ดังหน่อย แต่รวมแล้วทั่วประเทศก็700กว่ารายที่จะต้องดำเนินคดีคุณยาเกี่ยวกับ
เห็นไหม <laughs> เอ้ยโอเคเลยนะ ฟังวิทยุได้เราไม่ต้องเสียบหูฟังนะเพื่อนนะ อันนี้เป็นรูปภาพเนาะเพื่อนๆเนาะก็เป็นการถ่ายรูปเมื่อกี้แหละแล้วก็สามารถ ส่งข้อมูลข่าวสารนะครับผ่านบลูทูธได้ตัวนี้ คุณสมบัติมันก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆนะมีเครื่องคิดเลขด้วยนี่นะครับโปรแกรมบันทึกเสียงตัวนี้ก็สามารถอัดได้มีเกมนะครับ ตัวนี้จะเป็น AIS SIM เนาะ เฮ้ยนาฬิกาพวกเกมแปลงหน่วยอะไรต่างๆพวกนี้นะน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นปอนด์อะไรแบบนี้เฮ้ยคุณสมบัตินี่คือมันเยอะนะเพื่อนๆนะอันนี้ Opera Mini นะครับก็จะเป็นการเข้าเน็ตนะครับบันทึกช่วยจำอะไรแบบนี้ก็มีได้นะฮะ อันนี้ Twitter นะ Facebook นะ <laughs> เป็นการเล่นผ่านเบราว์เซอร์เพื่อนๆนะอ่ะโอเคเพื่อนๆและนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของเจ้าตัว Beyond 912 นะฮะโดยรวมนะสิ่งที่พี่ประทับใจนั่นก็คือในเรื่องของปุ่มกดนี่แหละเพื่อนๆปุ่มกดนี่คือมันปุ่มใหญ่มากๆแล้วก็วางเรียงชิดติดกันแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับแล้วก็จอนี่คือใหญ่มากนะครับจอนี่คือใหญ่จริงๆ จอเนี่ยขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ใหญ่ดูสเปคข้างกล่องก่อนนะจอที่มันแจ้งเอาไว้เนี่ยคือขนาด 2.8 เพื่อนๆ 2.8 เนี่ยถ้าเป็นปุ่มกดนี่คือขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะเพื่อนๆนะความละเอียดของกล้องเนี่ยจะเป็น VGA นะครับวิทยุ FM ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบหูฟังนี่คือดีมากๆ CPU ตัวนี้จะเป็นของ Spreadtrum นะครับ 7701 ตัวนี้คือ 3G แท้นะเพื่อนๆนะคือมือถือบางรุ่นนะเพื่อนๆนะเอาจริงๆมันจะเป็นประเภทพวก 2.5G อ่ะคือกึ่งๆ 3G แต่ไม่ถึง 3G พวกนั้นมันจะใส่ซิมได้เป็นบางอันเป็นบางเครือข่ายนะครับแต่ว่านี่คือ 3G แท้เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถใส่ได้ทุกระบบนะครับเพราะว่าตัวนี้มันปลดล็อกเรียบร้อยแล้วราคาที่มันขายตามร้านทั่วไปเนี่ยก็พี่เปิดดูใน lazada ก็จะมีตั้งแต่590 บาทนะครับพวกนั้นอาจจะล็อกซิม dtac นะแล้วก็จะมีเป็นพวก690 790 890 ก็แล้วแต่ร้านนะคือพี่เอ๋เข้าไปดูในคอมเมนต์เขาก็บอกว่า คนที่ซื้อไปบางคนก็บอกว่าอ่านบ้างอ่านบ้างอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อกับพี่ใหญ่นะครับราคานี่ก็890 บาทแต่การันตีว่าใส่ได้ทุกซิมเพื่อนๆนะใส่ได้ทุกซิมแล้วก็ก่อนที่จะทำการส่งให้กับลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ใหญ่จะใส่ซิม test ให้ทุกระบบแล้วกันนะครับจะได้แบบว่าชัวร์ๆไม่ต้องแบบว่าส่งไปส่งมานะส่งไปแล้วใส่ไม่ได้ก็มันต้องส่งกลับไปอีกเสียเวลาเฉยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ใหญ่ test ให้ก่อนส่งแล้วกันนะครับราคา890 บาทถ้าใครสนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะสั่งผ่านทาง lazada ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ใหญ่จะพยายามคัดเลือกหาร้านที่เขาค่อนข้างโอเค ดีๆให้ละกันนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป และนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Beyond 912 นะครับ โดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นเขารีวิวเรื่องของมือถือปุ่มกดเท่าไหร่นะฮะ ก็พี่ใหญ่รีวิวให้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคที่สุดละเท่าที่ขายมาหลายๆยี่ห้อนะเพื่อนนะอ่ะถ้าใครชื่นชอบนะครับก็จัดซื้อได้เลยเป็นเพื่อนปุ่มใหญ่ลำโพงเสียงดังวิทยุไม่ต้องเสียบหูฟังนะครับ เรื่องของกล้องก็มีถ่ายได้นะครับรูปถ่ายได้วิดีโอก็ถ่ายได้เหมือนกัน โอเค นี่ก็คือรีวิวนะครับ Beyond 912 ถ้าหากว่าใครไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเขาสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้เพื่อนๆต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ